นี่คือ introduction ก็คือวันนี้เราจะมาพูดเรื่องการขอวีซ่าจ้า
ขอวีซ่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยได้ไหมวีซ่าที่ขอประเภทไหน เตรียมเอกสารอะไรบ้าง เคยโดนปั๊ม cancel วีซ่าเนี่ยไปขออ่ะมีสิทธิ์ผ่านไหม เราสองคนขับรถไป แล้วเอารถไปจอดที่ไหนอ่ะ
รูปเราต้องอัปโหลดรูปลงไปในนั้น เพราะฉะนั้นตอนขอที่เป็น
อืม ถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูปวีซ่าขอเป็นไฟล์มาด้วย เราจะได้อัปโหลดลงไปเลยซึ่งเลือกรูปให้ดีๆ
ใช่
เพราะว่ารูปรูปที่เราอัปโหลดจะเป็นรูปที่อยู่ในหน้าวีซ่าของเรา
<laughs>
<laughs> ก็คือหน้านี้
หน้านี้
ก็คือรูปที่อัปโหลดก็จะคือ
ก็เหมือนก็คือเหมือนตอนนี้
ก็คือแบบนี้เลย
โอเค
ตอนนี้เราก็จะมาพูดโฟกัสที่ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ซึ่งมันเป็นเอกสารที่ทุกคนอ่ะจะต้องเข้าไปกรอก
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็คือออนไลน์เนาะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างว่า
อืมฮึ
โอเค มันคือลิงก์นี้ที่ต้องเข้าไปกรอก
ใช่
โดยส่วนตัวของพวกเราอ่ะก็คือไปอ่านรีวิวมาเหมือนกัน ซึ่งมีคนรีวิวไว้ละเอียดมาก ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันว่า
อืม
โอเค กรอกตามยังไง แล้วกด next แล้วหน้าถัดไปอ่ะมันคืออะไร
คืออะไร
ก็คือืเขารีวิวไว้ละเอียดมากๆ
อ ม
แต่ว่าเราก็ต้องอ่านให้ละเอียดอีกทีนะ เพราะบางทีคือคำถามมันไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องอ่านเองด้วยแต่ว่าก็คือไม่มีอะไรมาก
อืม
ก็คือตามขั้นตอนได้เลย ข้างในนั้นอ่ะเขาจะถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว หรือแบบห้าปีที่ผ่านมาทำอะไร ที่บ้านทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เราก็ทำตามนั้นเขียนให้ครบให้ละเอียด แต่ว่าต้องสั้นกระชับ ก็คือทุกอย่างอ่ะ
อืมใช่
ควรจะเป็นความจริงที่เรา
อืม
พอไปสัมภาษณ์เราก็ต้องพูดให้ตรงกับในนั้น <laughs> เก็ตว่ามันต้องเป็นความจริง
ใช่ มาพูดถึงกรณีของเรา กรณีของเราอ่ะคือเคยโดน cancel วีซ่ามาคือใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ก็ต้องกรอกให้ละเอียดว่าเหตุผลที่โดนอ่ะคืออะไร แล้วทำไมถึงโดน
ซึ่งสิ่งที่ดีงามก็คือล่าสุดอ่ะการไปทำพาสปอร์ตใหม่อ่ะเราจะได้พาสปอร์ตแบบสิบปีก็คือเราต้องจ่ายเงินเพิ่มนั่นแหละ
อืม อืม
เราสามารถเลือกได้ห้าปีหรือสิบปี แต่ว่าเขาเลือกสิบปีมา พอวีซ่าเราผ่านอ่ะวีซ่ามีอายุสิบปีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเล่มนี้หมดอายุมันก็จะหมดพร้อมวีซ่าไม่ต้องไปต่ออีกแล้ว ก็คือ
ใช่
ถ้าใคร
ก็คือดีมากๆนะตอนนี้
อืม ถ้าใครเหลือแบบอีกหนึ่งปีอะไรเงี้ยแนะนำทำใหม่ไปเลย เก็ตปะก็คือทำใหม่มันจะได้อยู่ในเล่มเดียวกันไปเลยไม่ต้องพกสองเล่ม
อืมอืมอืม แล้วก็
ที่สามคือการสมัคร Account คือเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันว่าเราต้องสมัคร Account กับทางเอ่อ Embassy ยังไง
อืม
เราสมัคร Account อย่างเราสองคนเนี้ย เราต้องการที่จะสัมภาษณ์
ก็คือ พร้อมกัน
พร้อมกันวันเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องจ่ายเงินแค่รอบเดียวมันหมายความว่าตัวอย่างเช่น
คู่กันอะไรอย่างเงี้ย เดียว อืม
เขาสมัคร Account แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อย กด add
แอดเป็นเรา
add เสร็จปุ๊บ add ชื่อแพมเข้าไป
อืม
แล้วในหน้าสุดท้ายอ่ะเขาจะให้ใบจ่ายเงินแค่หนึ่งใบ โดยรวมค่าใช้จ่ายของคนสองคน
สองคน
เพราะฉะนั้นมันคือมันคือหนึ่ง
อืม
transaction ที่จะเกิดขึ้นพอเราไปจ่ายเงินที่ธนาคารอ่ะเอ่อประวัติมันก็จะขึ้นแค่อันเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเรากดจองมันก็จะเป็นสองคนในรอบเดียว
อืม อืม ใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่อยากสัมภาษณ์ด้วยกัน ถ้าเป็นครอบครัวสามารถสัมภาษณ์ในเคาน์เตอร์เดียวกันได้เลย
อือฮึ
ก็คือคุณควรจะต้องทำแบบนี้ ถ้าคุณจ่ายสองรอบ <laughs> คุณก็จะได้แยกกันนะจ๊ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายของการทำวีซ่าตอนที่เราไปทำอ่ะมันอยู่ที่ราคา
อืม สี่พันเก้าร้อยหกสิบบาท
ตะเนน
แล้วคือจ่ายแล้วจ่ายเลยนะ คือไม่มีการ refund ไม่มีได้คืนถึงจะไม่ไปสัมภาษณ์หรือใดๆ
ใช่
ก็คือไม่ได้คืนจ้า เพราะฉะนั้น
เออ
เหตุผลเดียวในหัวก็คือต้องผ่าน
ต้องผ่าน
ก็เป็นขั้นตอนการจ่ายเงิน เราปริ้นใบออกมาจะเป็นใบแบบนี้
อืม
แต่ว่าเป็นเต็มส่วนธนาคารเขาจะเอาด้านบนไป
อืม ก็จะเอาข้างบนไป
ไปจ่ายที่ธนาคารกรุงศรีซึ่งมันจะเป็นธนาคารที่
อืม
co กับทาง embassy โดยตรง มันก็จะเร็วที่สุดก็คือจ่ายวันนี้
ใช่
พรุ่งนี้หลังเที่ยงจองได้เลย
พรุ่งนี้ จองได้เลย
ก็คือจองวันสัมภาษณ์ได้เลย
สั่งเสร็จเราก็จะไปขั้นตอนที่ห้าก็คือ
book วันสัมภาษณ์เราก็คือเข้าไปในเว็บที่เราสร้าง
บุ๊กวันสัมภาษณ์ อืม
account เอาไว้ แล้วมันพอหลังจากวันที่เราจ่ายเงินอ่ะมันก็จะขึ้นในระบบว่าโอเค
อ่ะฮะ
เขาได้รับเงินแล้วเรียบร้อยเราสามารถจองวันได้
อ่ะฮะ อืม
แล้วก็เลื่อนดูว่าเราได้เร็วที่สุดวันไหน
วันไหน
อย่างเช่นในกรณีของเราเนี้ย มันก็คือหนึ่งเดือนมั้งรู้สึก
หนึ่งเดือนถัดจากวันเราจ่ายตังค์อ่ะ
ใช่หนึ่งเดือนถัดจากนั้น
ก็คือ คิดว่าค่อนข้างจะเออก็โอเคมันมีเวลาเตรียมเอกสารต่างๆแต่ตอนนี้เราไม่มั่นใจว่าจะได้เมื่อไหร่ที่ได้ยินมาก็คือได้อีกทีคือตุลาซึ่งเราไม่มั่นใจจริงๆนะอันนี้ทุกคนต้องเอาไปเช็คเอาเอง
ใช่
อืม
โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่อง interview วัน interview คือเราเตรียมอะไรไปบ้าง
ไปบ้างเออ
ซึ่งก็คืออันดับแรกสุดก็คือถามแม่ก่อนว่าใส่ชุดสีอะไร
ใส่ชุดสีอะไร
<laughs> ชุดสีไหนมันถึงจะนำมาถึงความโชคดี
ชุดสีไหน เกิดวันนี้ต้องใส่สีนี้เกิดวันนี้ต้องใส่สีนี้
<laughs> เกิดว่าเกิดวันอังคารแม่บอกว่าโอเค
เออ
วันนี้วันที่ไปสัมภาษณ์ให้ใส่สีชมพู เราก็ใส่สีชมพูเลยจ้า
อืม อืม
ส่วนแพม
ส่วนของเราแม่บอกว่าเราเกิดวันอาทิตย์ใช่ปะวันที่ไปสัมภาษณ์มันนับแล้วนับอีกก็ใส่ควรจะใส่สีดำ
อ่ะแต่นี่คือถ้าทุกคนอยากรู้ทุกคนจะต้องไป
แล้วแต่บุคคลนะ
search เอาเองเนาะก็คืออันนี้ก็คือถามแม่เลยว่าเอ้าแม่สีอะไร
เออเออเออ แต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันนะถ้าเกิดเราไม่ได้สัมภาษณ์วันนั้นอะสีที่เราใส่อะก็จะไม่ใช่วันนั้นนะเออ
<laughs> ก็เปลี่ยน ใช่ แล้วก็เอกสารที่จะต้องเตรียมไปคือสิ่งที่
โอเค อ่ะ
เขาขอคือเราต้องมีไม่มีคือเราไม่ได้เข้าไปสัมภาษณ์นะ มันจะมีอยู่สามอย่าง ซึ่งก็คือข้อที่หนึ่ง appointment confirmation letter ซึ่งมันคือใบนี้
อือฮึ
มันก็คือถ้าสมมติเราทำเอกสารมันจะมีหน้าให้ปริ้นอยู่แล้ว ก็คือปริ้นใบนี้
อ่ะแต่ขอเพิ่มนะ
อีกสองใบ
คือคือเราอ่ะกับตีอ่ะจ่ายตังค์พร้อมกันวันจองอ่ะก็คืออันเดียวกัน
อืม
ก็เลยมีใบเดียวก็คือเราสองคนใช้ใบนี้ใช้คู่กันอืมอืมอืม
ใช่ก็คือเซตเนี้ยเซตเดียว แล้วก็ข้อที่สองจะเป็น ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ confirmation ก็คือหลังจากเรากรอกเสร็จ
อืม
ก็จะได้เป็นใบนี้ก็คือให้ปริ้นใบนี้ออกมา ถ้าสังเกตอะทุกๆใบที่มันเป็นใบสำคัญอะมันจะมี
เขาจะมี คิว อาร์ code ไอที่ติดติดอะ
บาร์โค้ด
บาร์โค้ดเออบาร์โค้ด
ใช่ ก็คือเขาจะตรวจเอกสารเราโดยใช้บาร์โค้ดเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างเร็วนะคะ
แล้วก็อย่าลืมเอาไปนะ เพราะว่าถ้าลืมเอาไปอ่ะ เราก็จะไม่ได้เข้าไปสัมภาษณ์ถึงแม้เราจะจ่ายตังค์แล้วก็ตาม
ใช่ ข้อที่ สาม ก็คือเขาบอกว่าให้เอา current passport and all previous passport that you have
อือฮึ
ก็คือให้เอาพาสปอร์ตทั้งหมดที่มีไปด้วยแต่ว่าส่วนตัวเราอะเอาเล่มปัจจุบันกับก่อนหน้าปัจจุบันไป
ทั้งหมดที่มีไปด้วย ของเราก็คือสองเล่มนี้
ของเขาก็คือสองเล่มนี้ ดูดิ เปลี่ยนทุกปีหรือเปล่า สีไม่เหมือนกันเลย
ซึ่งเล่มพาสปอร์ตเล่มพาสปอร์ตเล่มเก่าเราอะมันมีโดนปั๊ม cancel visa ซึ่งค่อนข้างจะสำคัญควรจะเอาไปด้วย เพราะเผื่อเขาจะขอดู
ใช่
อือฮึ
ส่วนมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวจะทำคลิปแยกเพราะมันค่อนเรื่องมันค่อนข้างจะยาวมากจริงๆอะไรเงี้ย
อืม เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะคะ
เออโอเค
ก็อย่าลืมเอารูปไปด้วยรูปที่เราถ่ายมา
อ่ะรูปสองนิ้วสีขาว
ใช่ เอาไปเผื่อแต่จริงๆ คือเขาไม่ได้ขอนะ แต่ว่าเอาไปเผื่อไว้ก่อน
คือแนะนำว่าตอนถ่ายรูปอะ เราไม่จำเป็นต้องขอรูปเยอะอะเพราะว่าทางสถานทูตอะไม่ได้ขอรูปเยอะอืมอืมอืม
ไม่ได้ขอใช่ อันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไป แต่ว่าสิ่งที่เราเตรียมไปเพิ่มเติม
อืมอืม
หรือเตรียมไปเผื่อเผื่อเขาขอ
อืม
หรือเผื่อเราสามารถยืนยันตัวตนอะไรได้มากกว่านี้ ก็คืออย่างของเขากรณีเขาคือง่ายมาก เพราะว่าเป็นนักเรียนเราก็เตรียมเราเตรียม Certificate of Student แล้วก็เราพิมพ์อีเมลไปหามอว่าเราต้องการขอใบนี้แล้วก็ทำเรื่องขอมา
อืมอืมอืม
แล้วก็ขอใบเกรดมาด้วย
อ่า
แล้วยังไม่หมดคือเราอะต้องการสื่อให้เขาเห็นว่าเราไปเที่ยวในช่วงปิดเทอม แล้วเดี๋ยวเราอะจะกลับมาเรียนแน่ๆเพราะฉะนั้นเราก็
อืม อ่าฮะ
print schedule มาเลยจ้ะ แล้วก็ไฮไลท์ให้เขาด้วยว่า
<laughs>
อ๋อ วันนี้คือวันเปิดเทอม
อ๋อหยุดนะเออหยุดช่วงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆกลับมาแนๆ
กับเออ่ ส่วนเราอ่ะก็คือเราสองคนจะต้องเตรียมแผนการท่องเที่ยวไปด้วยซึ่งแผนการท่องเที่ยวนั้นก็คือปริ้น ตั๋วเครื่องบินที่จะไปแต่ยังไม่ต้องจองนะแล้วก็แผนเที่ยวหลายๆอย่างที่แบบเอ้ย อยากไปนะเนี่ยแผนคือถ้าไปทริปเนี้ยเราจะไปตามนี้
อืม ใช่
อ่ะแล้วก็มันจะมีช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดใช่ปะเขาอะก็คงต้องการถามว่าโอเคแล้วกลับมาล่ะ
คุณจะไปอยู่ที่ไหน
เรา เราก็ปริ้นไปเผื่อว่าโอเค ASQ ที่เราอะกลับมาแล้วจะไป quarantine อะคือที่ไหน
อืม แต่ว่าอันเนี้ยคือเน้นไว้เลยนะว่าทุกอย่างยังไม่ได้จอง เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณจะจองหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เอาเป็น free cancellation
อ่าฮะ
ก็คือสามารถยกเลิกไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราแค่ต้องการข้อมูลมาใส่
อืม
เรายังเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้วีซ่าจริงไหม เพราะว่าอย่าเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งจองจริงๆ
อ่าฮะ เพราะว่าทางทางสถานทูตของแต่ละสถานทูตอ่ะเขาจะ request ไม่เหมือนกันอย่างอเมริกาไม่จำเป็นต้องจองจริงๆเอกสารทั้งหมดไม่จำเป็นต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ
อืม อืม
อ่ะโอเคนะ คือเราสองคนเนี่ยเออบอกไปว่าทางแม่เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ซึ่งก็ต้องอาจจะต้องเตรียมเอกสารของแม่เล็กน้อย
อืม เมน
statement
ใบการค้า
ใบทะเบียนการค้า เพราะว่าที่บ้านเราก็มีธุรกิจใช่ปะก็เลยเอาไปเผื่อ
อืม
โอเค ส่วนของเราเนี่ย ตอนเรากรอกใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ อ่ะ เรากรอกไปว่าเราช่วยที่บ้านทำงานใช่ปะก็เลย print statement ของตัวเองไปด้วย ก็คือ statement
ที่มีเงินเข้าเงินออก
ที่มีเงินเข้าเงินออกแบบเงินหมุนเวียนประจำอ่ะ กับอีกหนึ่งอันคือบัญชีเงินฝากประจำ
อืมอืม
คือเราปริ้นไปสองอัน แต่แล้วแต่คนนะว่าคนอื่นจะปริ้นยังไง
ก็คือทั้งหมดเนี้ย มันจะต้องบอกไว้ก่อนว่าเราเตรียมไปเผื่อ
อืม
คือจะได้ใช้หรือจะไม่ได้ใช้อ่ะ
อืม
ก็ดีกว่าไม่มีให้เขาดู
แล้วบทสรุปของเราที่เตรียมไปทั้งหมดตรงนี้ไม่ได้ใช้เลย
<laughs> ไม่ได้ใช้ มันเออมันไม่ได้ใช้จริง ๆอ่ะ
เออเออจริง
เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งสำคัญตอนนี้มันโชว์ให้เห็นว่าเราต้องกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ให้ดี
ให้ละเอียดอืม
เพราะเพราะถ้าเรากรอกดีอ่ะ มันก็มีใช้ไปกว่าครึ่ง
เพราะว่าทุกคำถามที่เขาจะถามอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์
ใช่ อ่ะ
อ่ะ เราขอแนะนำเพิ่มเติม อย่างคนที่มีเอกสารค่อนข้างเยอะใช่ปะ เราแนะนำว่าให้ทุกคนอ่ะใส่ซองใสแบบนี้ไป แล้วในและเอกสารทั้งหมดอ่ะ ให้แบบแดดๆเอาไว้ เพราะว่าเวลาแบบสมมติเขาถามหาขึ้นมาจริงๆอ่ะ จะได้ไม่ต้องมาแบบ อุ๊ยอุ๊ย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเพราะตอนนั้นมันลนมากคือเขาว่าตื่นเต้นมากเว้ย
เอออยู่ไหนวะอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่
หันไปปุ๊บหายตื่นเต้นเลย เพราะมันตื่นเต้นกว่า ไปก็คือเราจอดรถที่ไหนคือด้วยมันเป็นสถานการณ์โควิดอ่ะ
ที่ไหน
ก็คือขับรถส่วนตัวไป เราก็เลยได้ไปจอดที่โรงแรมคอนราดแทน
อืม
ก็คือจอดที่โรงแรมคอนราดขึ้นมาชั้นปกติปุ๊บ แล้วก็เดินออกจากซอยเลี้ยวซ้าย
ออกอืม
ประมาณห้าสักห้านาทีอ่ะ ก็คือถึงแล้ว
อืมก็คือถึง
พอเราเดินไปถึงข้างหน้าปุ๊บ มันก็จะมีแถวให้ต่อคิว แล้วก็ยืนต่อคิว
อือฮึ
แล้วจะมีพี่ officer คนหนึ่งเดินออกมาแล้วก็เช็คเอกสาร เอกสารที่เขาเช็คคืออะไรบ้าง ก็คือเอกสารที่เราปริ้นออกมา ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ใบ confirmation พาสปอร์ตตัวจริง
อ่ะ
แล้วพอเช็คเสร็จปุ๊บเดินผ่าน security เขาก็จะให้เราฝากของทั้งหมดโทรศัพท์มือถือห้ามเข้า smart watch ไม่ได้
ใช่ ห้ามเข้า ห้าม
ทุกอย่างต้องฝากหมดในช่องแค่เนี้ย
อ่า กระเป๋าก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไป แต่ถ้าจำเป็นต้องเอาไปจริงๆ ก็คือขอให้ใบเล็กที่สุดนะ ก็คือพอเราเข้าไปตามทางเข้าไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วพอเข้าไปถึงอะมันข้างในแล้วอะจะมีช่องช่องช่องก็คือด่านแรกที่เราจะเจอคือเราจะต้องเอาเอกสารที่เขาขอเนี่ยยื่นให้กับผู้ที่ตรวจเอกสารจะเป็นคนไทย ก็คือจะมีเอกสารอันนี้ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ information แล้วก็ passport ใช่ปะเขาอาจจะมีให้สแกนนิ้วมือด้วย
ไม่อ่ะ
อ่ะนั่นแหละ
อ่ะ
อืม
พอเสร็จเคาน์เตอร์นั้นอ่ะ มันก็จะมีแถวให้เราต่อ คราวนี้คือการต่อแถวเข้าไปที่เคาน์เตอร์ของท่านกงสุล
ใช่
ขณะที่เราไปก็คือเราตื่นเต้นมาก เพราะเราอ่านรีวิวมาว่า มันจะมีกงสุลท่านหนึ่งที่พันฮิญาบ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วคือเขาอะค่อนข้าง strict แล้วก็โหดมากคือชื่อเสียงล่ำลือ
ค่อนข้างจะ โหดมากอืม
ว่าแบบเออคือให้คนไม่ผ่านแล้วก็ยื่นแผ่นขาว ยื่นแผ่นขาวอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าเรากังวลใจว่าเราจะได้คนนั้น
แล้ว แต่ว่าวันนั้นที่ไปก็เจอเขาจริงๆไง ก็คือเจอเขากำลังสัมภาษณ์อยู่อะคือตอนระระหว่างต่อแถวอะก็คือช่องผู้หญิงที่สัมภาษณ์ที่เป็นผู้หญิงก็คือไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านคือคนที่สัมภาษณ์ช่องนั้นนะคือไม่ผ่านเยอะมาก
<laughs>
อ่ะก็คือเราอะเดินเข้าไปต่อแถวแล้วเราก็มองแล้วว่าโอเคมีอยู่สองช่องก็คือ อ่าท่านกงสุลที่พันฮิญาบกับอีกคนนึงที่ค่อนข้างตัวใหญ่หน่อยก็คือเป็นสองคน ซึ่งก็ดูรู้ว่ากะเขาก็คงแบบมานานสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคเราก็ต่อเราก็เออขอให้ไม่ได้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็นับจำนวนคนข้างหน้าก็แบบเออก็ สูสีสูสีแล้วสักพักหนึ่งก็มีท่านกงสุลอีกคนนึงเป็นผู้ชายผอมๆตัวสูงๆเดินเข้ามาอีกช่องนึงก็แสดงว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนกะเราก็เลยคิดว่าอืมก็ตอนนี้มีประมาณสามคนแล้วอะก็คือนับแล้วนับใหม่ก็ต้องคำนวณใหม่ตึ๊ดๆๆเออเออเออก็คงไม่ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ยืนใช่ป่ะแล้วเราก็สังเกตเห็นว่าคนที่เข้าไปคนที่หนึ่งอะ approve โอ้ยผ่านว่ะผ่านคุณจะได้รับพาสปอร์ตในในภายในอีกเจ็ดวันแล้วเฮ้ยคนที่สองเข้าไปผ่านเฮ้ยคราวเนี้ยเริ่มนับแบบจริงจังมากเอาไงเอาไงอย่างเงี้ยแล้วพอใกล้เข้าไปอีกใกล้เข้าไปอีก มีคู่ข้างหน้าเออเป็นสามีภรรยาก่อนหน้าเราแล้วแต่ตอนเนี้ยเหลือแค่สองช่องนะก็คือเหลือผู้หญิงที่พันฮิญาบกับท่านผู้ชายสูงๆผอมๆก็คือเราก็นับแล้วแล้วมันคำนวณแล้วอะเรามีสิทธิ์ที่จะได้ไปสัมภาษณ์ช่องท่านผู้หญิงคนนั้น เราก็แบบหันแบบสบตามองกันแล้วแบบ ไม่แต่คือความเร็วในการตรวจเอกสารหรือสัมภาษณ์อะมันจะใกล้ๆกันคือไม่ต่างกันมากเท่าไหร่อืมไม่ว่าจะเป็นสองคนหรือหนึ่งคนนะคือมันจะแบบใกล้ๆกันใช่เพราะฉะนั้นอะเราก็นับจำนวนคนโยงโยงเอ๊ะโยงโยงเอ๊ะ
แล้วสุดท้ายคือคู่ข้างหน้าเราอ่ะก็คือได้ไปหา
ได้ไปฝั่งผู้หญิง
ผู้หญิงที่พันฮิญาบ
ส่วนเรานั้น <laughs> ก็ได้ไปผู้ชายอืม
ให้ผู้ชายตัวสูงสูง ซึ่งคือเราอ่ะคิดว่าเขาอาจจะเพิ่งเปลี่ยนกะคือเขายังแบบ
อืมเขายังอารมณ์ดีอ่ะเขาก็ดูอารมณ์ดีอ่ะ
เออยังยังไม่เครียดมากหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเปอร์เซ็นต์การผ่านจากที่สังเกตในแถวมาก็คือสูง
เออ อืม
ก็เลยคิดว่าอืมอาจจะผ่านวะ ก็คือยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ก็คือเดินเข้าไปแล้วก็แบบโอเค
อืม
we are sisters ก็ตรวจเอกสารขอลายนิ้วมือให้ปั๊มนู่นนี่นั่นโน่น
อืม อืม อืม
แล้วมาถึง
อืม
interview จริงๆแล้ว ก็คือคำถามที่เขาถามเรามีอะไรบ้างเขาถามเราว่าทำไมถึงอยากไปอเมริกา
โอเค อืม ตอนนี้นะเขาใช้คำว่าตอนนี้
ทำไมถึงช่วงนี้ถึงอยากไป
อืม
อ่ะ เราก็ตอบไปว่า อ๋อ
อืม
เราอยากไปเที่ยว
ใช่
<laughs> ก็คือตรงตัวไม่มีอะไรเพิ่มเติมอ๋อ
ก็ จะไปเที่ยวเออ
เราอยากไปเที่ยวเพราะว่าเราขอ บี วัน บี ทู ถูกไหม
ใช่อืม
เราก็ต้อง prove ตัวเองว่าเราอยากไปเที่ยว
อืม
แล้วก็ไปนานเท่าไหร่ เราก็ตอบว่าสามอาทิตย์
สามอาทิตย์อือหือ
แล้วมีใครไปด้วยอีกไหม
ก็บอกไม่มีก็มีเราสองคนใช่
ไม่มี ที่บ้านทำอะไร
ก็บอกธุรกิจที่บ้านของตัวเองไป
เพราะว่า เพราะว่าแพมบอกว่าทำงานกับที่บ้านเขาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วที่บ้านทำอะไร
อือฮึ ที่บ้านอะทำอะไรก็บอกไปว่าทำธุรกิจอะไรอะไรประมาณนั้นอือฮึ
อืม แล้วก็ส่วนของเราเขาก็ถามว่าอ้าวเรียนอยู่แล้วเรียนอยู่ปีไหน
อือฮึ
แล้วบอกอ๋อเราอยู่ปีสามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าห้าปีที่ผ่านมา
ไปเที่ยวไหนมาบ้าง
ได้ไปเที่ยวไหนมาบ้าง
อืมก็ถาม
ก็คือ list ก็คือ
ก็ตอบไป
list เท่าที่ list ได้ก็นึกออกอะไรก็ตอบไป เพราะว่าเขาจะต้องมีข้อมูลใน ดี เอสหนึ่งหกศูนย์
อือฮึ
อยู่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วเขาก็จะถามว่าเคยไปอเมริกามาหรือเปล่า
ใช่ เราสองคนก็ตอบไปว่าแบบเออเคยไป แล้วเขาก็เลยผ่านคำถามมาที่เราว่าแบบเคยโดน
ใช่
cancel วีซ่าหรอ เพราะอะไร
อืม
อ่ะเราเพราะอะไรเราก็ตอบไป ตอบตามความจริงอืม
ใช่ <laughs> ก็คือเขาเข้าใจทุกอย่าง เพราะว่าเขาเป็นกงสุลใช่ปะเขาก็ต้องเคยปั๊มคนอื่นมาเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นแสดงว่าคือไม่ว่าเราพูดอะไรไปอะเมื่อมันเป็นความจริงอะมันจะ make sense สำหรับเขา อืม
พอทุกครั้งที่เราสัมภาษณ์อ่ะเขาก็จะมี record อยู่แล้วว่าว่าเพราะอะไร
ใช
เอ่อ
เพราะว่ามันเป็นระดับประเทศ เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างมันจะแบบตามเอกสารทั้งหมด
ขอแนะนำนะว่าให้ตอบตามความจริง เอาเท่าที่เราจำได้
ก็มีคนรู้จักอยู่ที่นั่นไหม
อ่ะ ใช่อ่ะถ้ามีก็ตอบ ไม่มีก็ไม่ก็บอกว่าไม่มี
อืม ซึ่งของเราเนี้ยคือเขาเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ไม่มี
คือจริงๆรู้จัก host แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นญาติกัน
ไม่
แล้วก็ไม่อะไรก็คือ
เออ ก็ตอบ
ขี้เกียจขี้เกียจตอบต่อ ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่มี
ไม่มี
<laughs> ก็คือเขาถามแค่นั้น แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่า โอเค both of you are approved
อือ ฮึ
your visa are approved ก็คือผ่าน
ใช่
ได้สิบปี คุณจะได้รับพาสปอร์ตหลังจากนี้ภายในเจ็ดวัน
อืม
ไม่แต่คือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เราอะในใน
อืม
week ที่กำลังจะไป interview อะ
อืม
ซ้อมทุกวัน
<laughs> ซ้อมคิดคำถามทุกวันว่าเขาจะถามว่าอะไร
ซ้อม คิดว่าคิดว่าเขาจะถามอะไรบ้าง แล้วก็ซ้อมตอบเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าอย่าง
แพมเนี้ยก็คือได้ภาษาอังกฤษระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้คล่องมันบวกกับความตื่นเต้นอะคือมันตื่นเต้นอะมันคิดอะไรไม่ออก
แต่ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นมี skill แค่ เออ เออเรามี skill แค่เอาตัวรอดเฉยๆอะ
คือนั่นแหละ คือถ้าสมมุติเราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ยังไงเขาจะสัมภาษณ์เราเป็นภาษาอังกฤษแน่นอน
ใช่
แต่คือถ้าไม่ได้จริง ๆ แบบ
อืมอืม
ไม่ได้ไปถึงแล้วแบบไม่ได้
เออ
เขาก็จะพูดภาษาไทยกับเราเพราะว่าท่านกงสุลทุกคนอะพูดไทยได้
ภาษาไทย เราคิดว่าพูดไทยได้นะ เพราะว่าเราเห็นช่องข้างๆก็พูดภาษาไทยตอบแบบโต้ตอบเป็นภาษาไทยแล้ว
อืม ใช่
ท่านกงสุลก็ถามเป็นภาษาไทยอืม
อืมก็จริง ๆ อันเนี้ยคือประสบการณ์ตรงของเรา
ของเราสองคนอืม
ใช่เพราะฉะนั้นก็คือใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้ได้นะคะ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> มีเรื่องให้เล่าประมาณนี้นะจ๊ะ
อืม
บ๊ายบาย